สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เรามาดูที่ใต้ต้นทุเรียนต้นนี้เราก็พบหมวกของดอกทุเรียนร่วงหล่นลงมานะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองอายุเข้าปีที่หกแล้วครับ แต่ว่าปีนี้เรา ได้ดอกไม่เยอะครับเนี่ยดอกที่อยู่ตรงกิ่งข้างล่างก็มีเท่านี้นี่คือดอกรุ่นน้องนะครับ ส่วนดอกรุ่นพี่นะครับขณะนี้เขากำลังบานนะครับอย่างที่เห็น ร่วงลงมาเมื่อกี้นะครับ จังหวะที่ดอกกำลังบานแล้วก็มีหมวกร่วงลงมาลักษณะอย่างนี้นี่ เราอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ อตอนที่ดอกเป็นหางแย้นะครับ เราจะให้น้ำทีละน้อยไปก่อนตอนนี้เราหยุดน้ำมาได้ประมาณสี่วันแล้วครับ เช้าวันนี้ปรากฏว่าหมวก หรือว่ากระโปรงดอกเขาร่วงลงมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราจังหวะที่ดอกกำลังบานแบบนี้ถ้าเรารดน้ำน้ำมากเกินไปก็จะทำให้หางแย้นั้นเขาร่วงนะครับ อยู่ข้างบนนั้นเขาต้นนี้ออกดอกไม่เยอะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า ช่อนะครับ เราก็จะดูแลเท่าที่มีนี่แหละครับให้เขารอดไปนะครับ สี่ห้า ช่อถ้าหากว่าเราดูแลบำรุงรักษา เรื่องของหางแย้ให้ตลอดรอดฝั่งไปก็พอที่จะได้ลูก หลายลูกพอสมควรนะครับเราก็จะดูไปเรื่อยๆ ต้นนี้เป็นต้นที่เราทำการ แต่งกิ่งออกมาโล่งมากจนเกินไปนะครับ จึงทำให้มองดูไปบนข้างบนนี่ดูโล่งโปร่งไปเลย อันนั้นคือข้อผิดพลาดในตอนที่เรากำลัง หยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอก อตอนที่เราหยุดน้ำไปได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเราก็ขึ้นไปแต่งกิ่งออกกิ่งแขนง กิ่งประธานต่างๆเราแต่งออกมาเยอะเลยจึงทำให้ต้นโล่งแล้วก็เสียพลังงาน อันนั้นคือข้อ ผิดพลาดที่เราดำเนินการมานะครับเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เขาออกดอกต้นนี้จึงออกดอกมาไม่เยอะ นี่ครับคือข้อผิดพลาดที่อยากจะนำมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆว่า กรณีที่ทุเรียน ใบแก่เขียวเข้มแล้ว ถึงเวลาที่เราจะอดน้ำเอาดอกนั้นเราอย่าเพิ่งไปแต่งกิ่งแขนงหรือว่าแต่งกิ่งประธานเหมือนต้นนี้นะครับ ทำให้ต้นนี้เราทำผิดพลาดไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจึงทำให้ ช่วงที่เขาออกดอกนั้นเสียหายชะงักไปด้วยนะครับเป็นบทเรียนที่ เราก็จะจดจำไว้นะครับไม่พึงปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะแต่งแขนงเพื่อที่จะเอาดอกนั้นเราจะต้องแต่งก่อนหน้านั้นนะครับเช่นต้นนี้เราจะเอาดอกในเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเนี่ยเราควรจะแต่งแขนงก่อนหน้านั้นประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ตุลาเนี่ย เราก็พอจะแต่งได้แต่นี่เรามาแต่งภายหลัง จึงเกิดผลกระทบที่ชัดเจนนะครับก็ถือว่าเป็นการถอดบทเรียนไว้ปีหน้านะครับแต่ต้นนี้ออกไม่มากก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยบำรุงส่งเสริมเอาไว้ฤดูกาลหน้าต่อไป โอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ